ชแวบแพบเพื่อนๆ วันนี้ มีงานเรียนปีใหม่ย้อนหลังนะ มีจับฉลากด้วยนะครับสักนิดนึงสักนิดนึงสวัสดีพี่สมบัติด้วยสวัสดีปีใหม่นะครับมีความสุขมากๆนะครับคุณพี่ เอาเจ๊กี คุณแม่สุดที่รักของเรา กับคุณบีแล้วก็น้องเมษาสวัสดีปีใหม่ FC หน่อยครับสวัสดีปีใหม่ คืออะไรฮะข้างเดียวงี้คืออะไรอ๋อมือไม่ว่างกินแตงโมโอเคครับผมอุ้ย ลืมพี่ 5G แล้วได้ไงพี่ทักสวัสดีปีใหม่นะครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆฮะ
วันนี้เราจัดเลี้ยงนะคะ เป็นปาร์ตี้แรกของห้อง classroom ของเรา
นี่ฮะห้องสตูดิโอเรานะเพื่อนๆนะชวแพบ นี่ก็ถือว่าเป็นออฟฟิศนะฮะแล้วก็เป็นสตูดิโอเรานะครับที่ทำเสร็จแล้วนี่คือห้องสตูดิโอของเรานะครับเอาไว้ถ่ายทำรายการ
หรือร้านเหล้า
หรือ สรุปคือเป็นร้านเหล้าที่ขายรถได้นิดหน่อย เป็นห้องสตูดิโอนะฮะสวัสดีคุณแม่ด้วยคุณแม่สวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผมยังสูงมากๆนะ
แม่เศรษฐีแม่เศรษฐี
โอ้ขอบคุณครับผม นี่ฮะวันนี้มีจับของขวัญด้วยนะครับ
ธีมสอเสือกับงองูเดี๋ยวเรามาดูว่าของข้างในจะมีอะไรบ้าง
สอเสือก็งองู งองูก็เป็นอย่างนี้ยาหม่องนะไม่ยาหม่องงองู
อาจจะเป็นเงินก็ได้นะ
อ๋อเหรอโอเคครับผม ก็ห้องสตูดิโอเราเสร็จแล้วนะครับเราก็เหลือทำ production นิดหน่อย แล้วก็ถ่ายทำรายการนะฮะคนรักรถนะครับของเรานะ The Classroom นะครับเอาไว้พูดคุยเรื่องรถยนต์เนาะเชิญ FC ลูกค้าแล้วก็มีดนตรีให้ฟังด้วยนี่ฮะแล้วก็บาร์สวยๆของเรานะจ๊ะเบื้องหลังความอร่อยของเรา พระเอสุดสวยกับผู้การแจง สุดยอดนะฮะ นี่นิว กับน้อง น้ำทิพย์ ใช่ไหมสวัสดีปีใหม่อ่ะ ขอสวยๆนะรวยๆ แล้วก็เข้ามหาลัยได้กันทุกคน แล้วก็สวัสดีน้องปันปันด้วย สวัสดีปีใหม่ สวัสดีจ้ะ <laughs>
หมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้ อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน
อุ้ยป้าขนมคุณพ่อครับเนี่ย คุณพ่อปุ๊ก
รักไม่น้อยลงไป ไม่ต้องรัก
ขอบคุณบาร์สีสวยขอบคุณอาหารอร่อย จากป้าเอสุดสวยของเราด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ก็ผู้การแจงเรานะฮะ ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินนะจ๊ะผู้การได้บอกไว้ เบื้องหลังความอร่อยของเรานะจ๊ะโอ้โห คุณป้าสุดสวยของเรากับไส้กรอกทอดแล้วก็เฟรนช์ฟรายใครมาตีก้น อ้าว ว่าไงจ๊ะ ไปไหนมาลูก
จะรักใคร ขอความรักเธอมาผูกไว้ข้างในหัวใจเธอให้ได้ ฉั
ขอเสียงหน่อย
นจะเป่า
คาถาเพื่อให้เธอ เพลงช้าลูกเพลงช้าลูกใจเย็นยังไม่ต้องเต้น <laughs> เรื่องหลังความอร่อย ช่วยแอป
เบื้องหลังความอร่อยดีกว่านี้ค่ะอยู่ในตู้เย็นค่ะ
จริงฮะ เจ๊เจ๊เจ๊
กำลังมาค่ะ
เจ๊
เปิดต้องเปิดโชว์เปิดโชว์หน่อยค่ะ โอเคค่ะ
คำซิมิดา
ว้าว
ดมทำไมอะพี่
อ้าว
อ๋อต้องชม
ใช่ดูดมอมกลืนนะคะ
คือแล้วดูอมอะไรนะ
ดูดม
ดูดมอมกลืน
เขาไม่ได้อมแล้วดูด
ได้ไหม พูดถึงวายใช่ไหมเขาบอกว่าดูดมอมกลืนไม่ใช่
ดูดมอมกลืน
<laughs> นี่ก็อีกหนึ่งท่านนะฮะ ผู้การแจงของเรา อาชีพหลักก็คือทอดเกี๊ยวนะฮะ
เกี๊ยวนะคะเกี๊ยว
เกี๊ยวครับเกี๊ยวกอไก่ฮะ18บวกอีกแล้วตื้อ
สักอักษรหนึ่งก็ยัง
สรุปกติกาเราเป็นไงนะคุณพระเอกครับ
ก็ ของขวัญน่ะต้องมีสอเสือหรือไม่ก็งองูเพราะปีนี้มันคือปีมะเส็ง
สรุปคือของขวัญที่มาจับเนี่ยต้องเป็นสอเสือและงองูนะจะขึ้นต้นหรือลงท้ายก็ได้แต่ขอให้มีงองูกับสอเสือ
ตามอาวุโสนะคะเราเชิญพี่เบนก่อน เลขที่ออกนะคะวันนี้พี่เบนจะจับเป็นคนแรกนะคะจิ้มเลยค่ะหมุนวงล้อค่ะ
จากคนแรกนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่มีแบบเขียนใส่กระดาษใส่กล่องเขย่า
ไม่แล้วค่ะ
รุ่นนี้ค่ะเขาใช้
เอาไม่มีแล้ว
iPad ค่ะ
อะไรนะ Gen Z นะฮะ
จิ้มเลยค่ะจิ้ม
จิ้มนะคะ
อ๋อ
แล้วมันจะไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ้าว
จ้าจ้า
ป้าเบนได้ของจ้าจ้า เดี๋ยวต้องแกะเลยนะคะป้าเบน
แกะเลยนะคะป้าเบน
เราจะมาดูว่าข้างในมีสอเสือหรืององูหรือเปล่า
โอเค 1 2 3
อะไรคือสอเสือ
เดี๋ยวจะมาดูว่าสอเสืององูเป็นยังไง
อ้าวทำไมเป็นสกอร์อ่ะ
สกอร์ก็สอเสือนะแผล
ปั๊มปั๊มปั๊ม
เอาดูข้างใน จ้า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 ลอง present
<laughs>
อันนี้ มีอันตัวอะไรคะ
อันนี้คือ
องุ่นมีงอ
อ๋อ
อ๋อองุ่นมีงองู
แล้วอะไรอีกคะ
ต่อไป
แกงส้ม
น้ำแกงส้
สอเสือ
ม ถูกต้องนะคะ
มะขามเปียก
สำเร็จรูปสำเร็จรูป
<laughs> น้ำตาจะไหล
ต่อไปทำแกงส้มอันนี้อะไรคะ
มีอะไร
แกงส้ม เสียงแข็งของใครเอ่ย
จิกกี้
น้องจิ๊กกี้
เอาจิกกี้จิกกี้จิกกี้เอาไปไหนแล้ว
จะได้เป็นของกันและกันอีกไหม
1 2 3
กาน้ำร้อน งงดิ
แป๊บหนึ่ง สรุปก็คือ
งาน้ำ
งานะ
สรุปคือ งาน้ำร้อนถูกต้องโอเค กดเลยลูก
และ
แล้วของลุงพี
อะไร
ได้ของลุงพี
ลุงพีมีเก้าอี้สนาม
อันนี้สอเสือใช่ไหม
แล้วงองูอ่ะ
นี่เรามีงองูด้วยนี่เอาให้หลานไปด้วย
ได้ทั้งสอเสือและงองูนะคะ
นี่ถ่ายรูปก่อนจ๊ะ
ได้เงินกับเก้าอี้เล
โอเค
ยโอ้โหเหมาะมากอ่ะเก้าอี้เอาไปให้พ่อเงินเก็บไว้นะลูก ไม่ทันได้ป่ะ
ขอให้ลุงพีได้ของ
ป้าเจ
ป้าแจง
คือ
สมุนไพร
โอ้ my god
ไปก่อน
ไป
สมุนไพร
ให้มาต้มยาจีน
นี่มาจากเยาวราชแล้วเนี่ยส้ม
อันนี้ไอเดียบายเฮียปื้ม
ขอบคุณ
โอ๊ยถ้าได้หมูสมุนไพรปุ๊บน่าจะดีกว่านี้
ผู้การด้วยขอบคุณครับ
นี่นิว
พี่บี
เพื่อนรัก
ไม่เชื่อนะมาดูแค่กล่องก็ถกเหมาะสมกันมาแล้วหมูเด้ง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 
โอเค อะไรอ่ะ
สะพูน
คืออะไร
ไม่ใช่หาของไม่ทัน ลุง
เอาไป
โตมาดีกว่า
สะพูน
โอเคครับ
อังลี
อองลีนี่นักเตะฝรั่งเศสป่ะฮะฟุตบอลป่ะไม่ใช่นะ ส่งมอบหน่อย
ส่งมาโอ้ยกล่องใหญ่ของแม่
โอ้กล่องใหญ่มากเลย โอเค1 2 3โอเคครับผมสักนิดนึงอุ้ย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 
แค่กล่องก็ถูกกดแล้วค่ะซากุระ
เอาเย้
เวลาเอาไปพ้นรถเลยเวลา โอ้ พี่ปุ๊
พี่โป๊ก
พี่ปุ๊ อย่าทำร้ายหลานนะ
เฮ้ยพี่ปุ๊กยังไม่รู้
ถ่ายรูปถ่ายรูปนู่นเอาไป
ไม่ใช่อันนี้ของเรา
อาจารย์ไหวไหมเนี่ยบอกแล้วจะกินเยอะมานี่มาอาจารย์ต้องมาแจกเขาก่อนโอเคครับ
อ๋อน้ำสลัด
เอาแกะเลยแกะเลยแกะเลยช่วงที่น้องอองลีกำลังแกะนะครับ ข้างหลังนี่คือกองเชียร์ นี่คืออะไร นมเปี๊ยะ โอ้ได้ตังค์ด้วยโอ้ยเงินเงินเงินถูกต้อง เดี๋ยวไม่ใช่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  ให้แล้วให้แล้ว
อันนี้คือเงินค่ะเงิน แถม
อาจารย์ จิ้มเลย พี่ตึง เดี๋ยวแวะเติมพลังแป๊บนึงเพื่อนๆนะคอแห้งแล้วเนี่ยน้องโมโมโกตัวแทนพี่ตึงของเรานะจ๊ะพ่อบ้านเราเองหันหลังทำไมฮะทางนี้ แจ๊ะโอเคครับผมสรุปคือปันปันแกะแทนจานปุ๊กใช่ไหมสกอต โอเค อ่ะเลือกต่อเลยจ้ะ น้องปันปัน โอเค1 2 3โอเคครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ คือหยังอ่ะ เอาตุ๊กตางูโอเคถูกต้องเย้ มาเหลือ3คนปึ้งปึ้ง ของนี่นิว มาอะไรอ่ะ สังฆทาน
มีพระมาบิณฑบาตที่หมู่บ้านเรา
อ๋อนี่เห็นไหมได้ประโยชน์เย่อ่ะต่อไปครับผู้กำกับครับ ชื่อพี่เปิ้ล1 2 3ชึบโอเคครับโอ้โหเป็นไงบ้างอะตื่นเต้นไหม จ้าจ้าลูกยังไม่ได้แกะเลยลูก เอ๊ะตึง กระต่ายงีบกระต่ายงีบ ใช่ใช่ไหมใช่นะ อ่ะถูกต้องกระต่ายงีบ กระต่ายงีบ อ้าวถูกต้องเอ๊ผ่านโอ้แล้วตอนจะไหลเหลือคู่สุดท้ายอ่ะมา
มาดูกัน
1 2 3
เจ๊อะไร
อ่ะดูใครก่อนอ่ะดูของป้าก่อนป้าก่อนคืออะไรฮะ
เชียร์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ ไม่รู้ ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ดูก่อนดูก่อนคือ <laughs> สบู่แล้วก็เงิน
แล้วมีเงินสดค่ะสบู่
ไอ้ไม่ถาทำไมไวจังลูก แล้วนี่เป็นอะไร
เสือ
<laughs> ถือว่าถูกต้องเรียบร้อยสบู่กับ โอเคขอบคุณครับ
เดี๋ยวปีหน้าเรามาเจอกันใหม่
ถือว่าจบกันไปอย่าง
เรากอไก่งอนโฮ
ถือว่าจบไปอย่างเรียบร้อยขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่มาร่วมสนุกกันวันนี้นะ ขอบคุณคุณบีด้วยสวัสดีครับไม่ไหวแล้ว